สวัสดีค่ะ เรามาฟังนิยายเรื่องสั้นสไตล์พื้นบ้านกันดีกว่านะคะ ใจคอพี่จะไม่พาน้องลงไปดูหน่อยเหรอจ๊ะ ว่าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น พี่ว่าอย่าลงไปดูดีกว่าเลยนะขวัญ ทำไมเหรอจ๊ะพี่ ก็พี่กลัวว่าขวัญจะรับไม่ได้ในสิ่งที่เห็นนะสิ แต่ผู้คนเขาลงไปดูกันเยอะแยะเลยนะจ๊ะพี่ ขวัญและอยากจะลงไปดู เผื่อเราจะช่วยอะไรเขาได้นะจ๊ะ ขวัญ ถ้าพี่น่ะ ให้ขวัญลงไปดู ขวัญจะรับได้หรือเปล่าล่ะ ขวัญ เออ แต่ขวัญก็อยากจะช่วยเขานี่จ๊ะ พี่บอกแล้วไงขวัญ พี่รู้จักนิสัยเมียของพี่ดี ขวัญเองก็เป็นคนขี้กลัวอยู่แล้ว จะลงไปดูทำไมล่ะ ปล่อยให้เจ้าหน้าที่เขาจัดการไปเถอะนะ ก็ได้จ้ะพี่ พงพูดแล้วทำหน้าตาคิ้วขมวด ดูเมียของตัวเองทำหน้าตากล้ากลัวๆ อะไรซะอย่างนั้น เขารู้จักใจเมียของตัวเองดี ว่าเมียของตัวเองเป็นคนยังไง จนขวัญเองทำตัวให้สามีของตัวเองดูออก ว่าเธอก็ใจหายเหมือนกัน ทั้งสองคนอยู่บนรถเก๋งหรูกำลังขับอยู่ในเลนถนนแห่งหนึ่ง ซึ่งตอนนั้นมีแสงไฟระยิบระยับตามริมถนน อยู่ทั่วบริเวณไปหมด มีเจ้าหน้าที่และผู้คนต่างมาดูแลกันมากมาย ซึ่งใครก็ไม่ปรารถนาอยากจะให้มันเกิดขึ้นกับตัวเอง อุบัติเหตุเกิดขึ้นตอนขวัญกับพงษ์เลิกงานและกำลังเดินทางกลับบ้านพอดีค่ะ ทำให้ขวัญรู้สึกใจหายและเป็นกังวลอย่างมากในระหว่างเดินทางกลับบ้าน และแล้วทั้งคู่ก็มาถึงบ้านอย่างปลอดภัย แต่แล้วก็ไม่คิดเลยว่าภาพเหตุการณ์อุบัติเหตุยังติดตาขวัญอยู่ทำให้ขวัญเองถึงกับนอนไม่หลับอะไรซะอย่างนั้น ถึงแม้ว่าขวัญจะไม่ได้ลงไปดูก็ตามแต่ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าขวัญจะไม่เห็นเหตุการณ์อะไรเลย ภาพที่ติดตาของเธอยังอยู่ในความทรงจำขวัญ พงดูภรรยาของตัวเองออกและเป็นห่วงความรู้สึกของขวัญมาก จนพงเองต้องคอยมาอยู่ใกล้ๆขวัญเข้าไว้ค่ะ ตามปกติแล้วพงจะเป็นคนที่นอนดึกอยู่แล้วกว่าจะทำกิจกรรมอะไรเสร็จเรียบร้อยกับภรรยาก็ปาไปถึงเที่ยงคืนกว่า แต่คืนนี้สงสัยต้องนอนตั้งแต่หัวค่ำเพื่อที่จะช่วยเยียวยาจิตใจ ให้ขวัญภรรยาของเขาลืมเหตุการณ์นั้นได้ พงได้แต่กอดภรรยาของเขาอย่างแน่นเพื่อเสริมสร้างภูมิที่แข็งและให้ ขวัญเองรู้สึกปลอดภัยมากขึ้นเมื่อได้อยู่ใกล้ชิดกับเขา เสียงถอนหายใจแผ่วเบาและเสียงขยับตัวตะแคงไปมากระสับกระส่ายอยู่คู่หนึ่ง เรือนร่างบางๆของขวัญได้หันตะแคงหันหน้ามาที่พง พงเองก็ตื่นตัวขึ้นเมื่อเห็นภรรยาของเขา หันหน้า มาประชันชิดที่ใบหน้าของเขา ใบหน้าแก้มขาวนวลผ่อง ริมฝีปาก อันสุดหวานซึ้งและเซ็กซี่ของขวัญ ได้มาประชันชิดกับพง ลำตัวของเขาตัวสั่นเหมือนคนหนาวอะไรซะอย่างนั้นทำให้พงได้ขยับตัวเข้ามาใกล้ๆภรรยาและกอดภรรยาให้แน่นมากกว่าเดิมผิดกับปกติกว่าทุกคืนที่ขวัญนอนรู้สึกสบายตัว และ น่าเย้ายวนใจ ขวัญ ขวัญ เป็นอะไรนอนไม่หลับเหรอ ใช่จ้ะพี่ขวัญเป็นอะไรไม่รู้ละจ้ะหลับตาลงไป ก็เห็นภาพที่ติดตาขวัญเมื่อตอนหัวค่ำเนี่ยนะจ๊ะ เห็นไหมขวัญพี่บอกแล้ว ว่าอย่าลงไปดู จ้ะพี่ ขวัญเห็นแล้วขวัญรู้สึกไม่สบายใจจังเลยนะจ๊ะ เรื่องอุบัติเหตุ ขวัญ กลัวนะจ๊ะพี่ เอาเถอะนะขวัญนอนเถอะนะอย่าคิดมาก พี่ก็อยู่นี่ทั้งคนแล้วนะ เมื่อพงได้ปลอบใจภรรยาของตัวเองให้รู้สึกดี เขาก็ยิ่งกอดภรรยาแน่นมากกว่าเดิมเพื่อให้ขวัญภรรยาของเขารู้สึกดีและปลอดภัย แต่จุดอ่อนของพงก็ยังมีอยู่บ้างที่เขาต้องทนกับความที่เคยชินที่ไม่ได้ระบายมันออกมา เรือนร่างบางๆที่นอนอยู่ตรงหน้าของเขาเปรียบเสมือนท่อนไม้ที่แข็งทื่อกับน้องชายของเขา ที่กำลังตั้งมันช่างน่าสงสารมากๆในตอนนั้นค่ะ จนถึงเช้าวันต่อมา พงเองก็ได้แต่ นอน ดูภรรยา แต่โชคดีวันนี้ เป็นวันหยุดของทั้งสองคนสามีภรรยาไม่ได้เดินทางไปทำงาน ทั้งสองได้อยู่บ้านช่วยกันทำกิจกรรมวันหยุด ก็มีบ้างอยู่แล้วที่ขวัญเองต้องทำงานอย่างอื่น ก่อนที่จะมีเวลาใส่ใจกับสามีของตัวเอง เมื่อขวัญทำงานต่างๆภายในบ้านจนลืมเรื่องราวของเมื่อวานตอนหัวค่ำแล้ว ความสุขที่เคยมีก็ตามมา พงเองก็มองดูภรรยาของตัวเองออก เขาได้ละเลงความสุขให้เกิดขึ้นอีกครั้ง พงผู้เป็นสามี ไม่มีเรื่องอะไรที่จะอดกลั้นอีกต่อไปแล้ว เขาพร้อมที่จะทำอย่างที่เคยทำทุกๆวันทุกๆคืน ให้ภรรยาของตัวเองมีความสุข ขวัญมีเสียงร้องเพลงก่อนจะหลับนอนทุกครั้ง เมื่อสามีได้เล่นละเลงดนตรีไปเป็นจังหวะให้เธอฟังค่ะ ทำให้ขวัญมีสุขภาพจิตใจที่ดี และช่วยส่งเสริมให้ผิวพรรณของเธอกลับมาเปล่งปลั่งในทุกๆเช้า วันใหม่ของวันไปทำงาน ขวัญเป็นผู้หญิงสาวที่มีดวงตาคมโต ผมยาว ดกสีดำ สลวย ผิวขาวเนียน นวล ยิ่งมองนานๆ ก็ยิ่งสวย และก็ทำให้ยิ่งคิด จึงเป็นเรื่องที่ดีและไม่เป็นเรื่องที่แปลกที่สามีของเธอจะได้ละเลงเธอได้ทุกคืน ขอบคุณที่ทุกท่านได้รับฟังจนจบ สำหรับนิยายเรื่องสั้นสไตล์พื้นบ้านของสามีภรรยาก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ ขอให้ผู้ฟังทุกท่านมีแต่สุขภาพร่างกายที่แข็งแรง และฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปนิยายเรื่องสั้น เรื่องใหม่ๆภายในคลิปหน้า สำหรับคลิปนิยายเรื่องนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ